ปรับปรุงลานจอดรถให้สวย ใหม่ ด้วยบริการทาสีลานจอดรถ WowDecor ทีมงานมืออาชีพได้มาตรฐานในทุกขั้นตอน โดยก่อนการเริ่มงานจะทำการสำรวจพื้นที่โดยรอบก่อน และทำการปิดกั้นบริเวณที่ทำงาน ด้วยผ้าใบเพื่อกั้นพื้นที่ทำงาน ไม่ให้รบกวนกับทางโรงงาน จากนั้นทีมงานจะเริ่มทำการขูดฟิล์มสีที่หลุดลอกร่อน และเสื่อมสภาพออกให้หมด แล้วขัดเปิดพื้นผิวขจัดสีเก่า ด้วยเครื่องขัด Polishing Concrete เทคโนโลยีเยอรมัน ที่มีระบบดูดฝุ่นในตัว ช่วยให้ฝุ่นไม่ฟุ้งกระจาย เมื่อขัดพื้นทั้งหมดจนทั่วแล้ว จะทำความสะอาดพื้นผิว คราบต่างๆ และสิ่งแปลกปลอมออกให้เรียบร้อย ขั้นตอนการทาสีจะเลือกใช้สีรองพื้นเบเยอร์คอนกรีตซีลเลอร์และสีอุตสาหกรรมเบเยอร์ยูนิแทน ทู เค บี สี่พัน ที่มีความแข็งแรง ไร้รอยต่อ ช่วยให้อายุการใช้งานของพื้นยาวนานมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งสีให้เลือกหลากหลาย ซึ่งจะทำการลงรองพื้น หนึ่ง เที่ยว และสีทับหน้าจำนวน สอง เที่ยว โดยจะขัดพื้นผิวแต่ละรอบก่อนลงสีเพิ่มเพื่อเสริมการยึดเกาะยิ่งขึ้น สร้างภาพลักษณ์ที่สวยงามทนทานต่อสารเคมี เสริมความแข็งแรง ทนทานให้ลานจอดรถสวยใช้งานไปได้อีกหลายปี ด้วยบริการทาสีที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดจากทีมงาน WowDecor
สวย ครบ จบ ต้องว้าว